สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปชมผลไม้ลูกพีชด้วยกันนะคะ เขาจะมีรูปร่างลักษณะยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ลำต้นเขานะคะจะสูงใหญ่นะคะ ประมาณต้นเท่าต้นลำไยนะคะ ลูกเขาก็เนี่ยค่ะสีชมพูอ่อนๆนะคะ ผลของเขานะคะจะกินได้ตั้งแต่เดือน กรกฎาคมสิงหาคมนะคะ แต่บางสายพันธุ์นี่นะคะเขาก็จะกินได้ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนเข้าสู่เดือนตุลาคมค่ะ หากเพื่อนๆที่อยากจะมาลองกินสดๆนะคะ ก็สามารถมาได้ในเดือนที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ เวลาลูกเขาสุกเต็มที่นะคะ เขาก็จะออกสีชมพูนะคะ อ่อนๆนะคะ สวยงามมากค่ะ รสชาติของเขาเนี่ยนะคะ จะหวานฉ่ำด้วยน้ำนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนวลๆค่ะ <laughs>